ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องย่ำแรงมายามพ่อชัยครับ นี่คือเสียงนกขันพี่น้อง
เอาอันอันมาเอาพะเนียดกระบอกอยู่ได้ว่า
พ่อชัยไปสาแก้วพี่น้องเปียวนกพนาวาว้ายว่าสันบ่พอกันเพิ่นเข้าใจผิดว่าผมสิมาหายิ้มหา
ว่ามันที่หาเนาะเออเพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยเข้าใจว่ามา
นี่ครับพะเนียดพ่อชัยพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจ หน้าเดียวก็มีครับนี่ มี เอฟ ซี ถามหลายอยู่มีหน้าเดียวบ่เพิ่นว่า อันนี้มีเป็นเทนครับ โอ้งามอยู่ครับรอบนี้ ท่านใดสนใจโทรมาได้ครับ โอ้ไปสายเกี่ยวเพิ่นไปตั้งเมื่อไหร่แม่
ไปแต่หมู่บ้านนี่จ้ะ
ผมก็บ่ได้โทรหาเด้ผมก็ถือใจซื้อมาเว้ากันเหรอแม่
เพิ่นก็
สนี่ <laughs> ต่างคนต่าง
เพิ่นก็ว่าวันที่ยี่สิบห้าเนาะเพิ่นก็ว่าวันที่ยี่สิบห้านี่เนาะเฒ่าครูเลยจังสิมาว่าซั่นว่า
อ่านหนังสือคนละเล่มตัวนี้ โอ้ยพ่อชัย
ก็เลยว่าเอา
บ่อยู่เสียละลักดีนกอ่ะ
แม่ว่าอยู่วันที่ยี่สิบห้านี่เราก็สิบ่ไปโรงเรียนติ
แม่นครับ
บ่ล่ะพะนะว่า
อืม คนครับเสียงจอน นำขบวนขันตอบนกพ่อชัย
โทรหาก็บ่รับ
เราจะพาเบิ่งนกเพิ่นครับ ครับโทษติดต่อพ่อชัยบ่ทันใดพี่น้องเลยบ่จำบ่ได้ว่า บักเหียกคำคู่คำตุ่มใดว่าซั่นนี่นี่ จำนกผมก็จำนกบ่ได้คัก <laughs> ตัวนี้เพิ่นซื้อมาแต่บ้านนั่นแว้งนางบ่นี่บ่แม่นแม่บ่แม่นบ่แม่นนกตัวนี้
บ่แม่นตัวนี้บ่ตัวนี้ตัวนี้
ครับเดี๋ยวเบิ่งอีกตุ่มหนึงกันพี่น้องเพิ่นเปลี่ยนกรง
ตัวผ้าสีนี่เด้เจ้าของก็อยากเกรงใจไทบ้านเพิ่นอยู่เด้ ยามมันขัน
พะเนียดงามพี่น้องเอ้ยไม้สัก
ยามมันขันขึ้นพร้อมกันแหม
แม่นครับเฮียนแตกพุ่นแล้ว
โอ้ย
<laughs> มีหอนนกกลุ่มพี่น้องไปใช้ฐานปฏิบัติการเพิ่นเจ้าของบ่อยู่หลักนกเด้อมื้อนี้เด้อ
อันนั้น
พ่อใหญ่ชัยเอ๋ย
มื้อใดอันเปิดไฟไว้นี่ข้างนอกนี่ขันอยู่หมดคืน
ครับ
ปิดแล้วมีซีรีบัดนี้อ้วยหนาเข้าทางพุ่นบัดนี้
อืม
ก็เปิดทางในไปก็เอาละบัดนี้เห็นแสงไฟ
เห็นแสงไฟบ่ได้แล้วครับ ตัวนี้เนาะบอกลูกผสมเนาะ ตัวนี้บ่แม่นนกไม้ เพิ่นว่ามันมีนกไม้ตัวนึงเอามาจากกรงร่วมมักใส่ มาใส่กรงเดียวขันดีดีพะนะเพิ่นว่าอยู่
ได้บุ
ตัวใดบุที่เป็นตัวนี้คือเรื่องใดบุหรือบ่แม่นตัวนี้มาจากราชภัฏบ่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ลูกนกหังกะหัดขัน
อืมครับ
ตัวนี้ลูกนกหังกะหัดขัน ก็ขันเอามาจากราชภัฏกับตัวนั่นแหละนั่น
ครับ ตัวนั้นจะเป็นพอพันธุ์เพิ่น
ตัวผาเขียวนั่น
เออตัวนั้นแม่นแม่นตัวพอพันธุ์ตัว ตัวตุ่มสีดำ เหียกค้ำคู่ค้ำตัวนี้ ตัวนี้ลักษณะคือบักดาวไฟที่ผมไปเบิ่งน้ำพียงเมื่อวานพี่น้องนี่ตัวนี้ ลักษณะคือกันพุ่มๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ได้เฉลยลายแล้วเก๋า ขากับบ่ฮอนใหญ่ดอกพี่น้องแต่ว่าเป็นนกยืนเตี้ยครับ
เขาเกมแล้ว
หุ่นเป็ด ได้นกบ่เนาะมื้อนี้เนาะคือติดต่อคนบ่ได้เนาะ เพิ่นกับตุ่มเพิ่นเขาก็เฮ็ดแล้วนี่ครับ
มาสิบสี่สิบสี่ก็
มันทันมีเจ้าของ
จักสิบห้าสิบหกก็ว่าไปแล้ว
ครับ เอาเดี๋ยวสิมาหาเพิ่นใหม่พี่น้องพ่อชัยกำลังเดินทางฮอดพยัคฆ์แล้วว่าซั่นว่าอีกชั่วโมงนิดๆนะครับเดี๋ยวผมไปธุระก่อนจึงสิกลับมาหาเฒ่าใหม่มันสิเอาไปผิดโต มันเอาเจ้านกไม้ไปถือไปถือนกไม้นะพี่น้องยังมาหาเราใหม่ครับผมจังว่ากัน ครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ กำลังเดินทางไปหาพ่อชัยพี่น้องเมื่อคืนนี่เพิ่นมาฮอดสี่ทุ่มครึ่งเพิ่นโทรหาผม มาฮอดแล้วเด้ออาจารย์ว่าซั่นว่าโอ้ยมื้อเช้าพอละพ่อชัยจังสิเข้าไปหาครับว่าซั่นมันดึกแล้วครับเกรงใจผู้เฒ่าเพิ่น เพิ่นเดินทางมาแต่สระแก้วเมื่อย เพิ่นได้นกตัวใดแหน่บ่ครับเดี๋ยวสิจังไปเบิ่งนำกันครับตอนนี้ผมออกจากที่พักแล้วครับ อ่า ตีห้าสี่สิบนาทีครับตอนนี้บ่ทันฮอดหกโมงนะครับฟ้าบ่ทันแจ้งปานใด ออกแต่เช้าครับคันแม่นอยู่บ้านก็ส่ำนี้ใส่ค้อนเช้าพอดีนี่ค้อนแรกนะครับไม้แรก เมื่อวานนี้ก็ไปยามเพิ่นแล้วเพิ่นบ่อยู่นะครับ ก็เลย กลับมาซะก่อนแล้วเพิ่นมาฮอดเมื่อคืนสี่ทุ่มแล้วก็เลย บ่ออกไปหาเพิ่นพี่น้องเทิงล้าแล้วครับ ล้าอัดโศกเมื่อวานนี้นะครับแต่เดินทางมากับพักผ่อนบ่เพียงพอปานใดครับเพราะว่า อยู่มาบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อแต่แนวเฮ็ดคือว่าล่ะครับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่อยากนอนเว้นปานใดยามมันติดนะครับ กับมื้ออื่นกับผมก็ทำงานตามปกติครับอยู่สมุทรปราการแล้วก็ วันที่ยี่สิบสี่นะครับผมสิได้เดินทางไปสระแก้วแต่ว่าคันแม่นเอารถเจ้าของไปเองนี่คือสิ คือสิเอานกไปนำอยู่ดอกครับไปต่อนกแถวสระแก้วแต่ว่าเสียดายว่าบ่ได้เอานกเจ้าของไปเองนะครับก็เลย ไปนำโรงเรียนเนาะพี่น้องไปงานไปราชการครับมันก็บ่เหมาะที่สิเฮ็ดจังซั่น <laughs> แต่ว่าผู้นกหลายครับผมไปสองปีที่แล้วนี่โอ้นกหลายอยู่วังน้ำเย็นนะครับ นกหลายแฮงครับ อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วครับพาเด็กน้อยไปแข่งวิชาการพี่น้อง ตอนนี้กำลังไปเบิ่ง ผมเบิ่งไว้สองตัวครับนกน้ำพอใช่เจ้าพอพันธุ์ของเพิ่นนะครับเพราะว่าจดคู่กากากเลยว่านี่ นะครับ แต่ว่าคนตัดหางสั่นๆออกตอนนี้เสียง กลางนะครับกลางเต็ม กลางพอดีแล้วครับพี่น้องพอดีบ่ใหญ่ปานเจ้านำขบวนดอกครับ แล้วก็เจ้าเหียคำคู่คำนี่แหละแต่ตัวใดเสียวตัวใดดอกพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับเบิ่งทุนทรัพย์ก่อน ว่ารายจ่ายหลายแห่งนะครับเบิ่งทุนทรัพย์ คิดว่าความเป็นไปได้ก่อน เอาไปบ้านบ้านพ่อชัยจังว่ากันพี่น้อง
ต้องบอกตัวโทรบอกสระแก้วอย่างจะจอผ้าไปต่อ
ครับ อืมมาฮอดพ่อชัยแล้วพี่น้อง
ครับเราก็ ชุมชนบุรีมารัดกัน
อืม
เออไปต่อเป็นกลุ่ม
เป็นต่อเป็นกลุ่มอยู่สระแก้วพ่อชัยบอกใดไปครับเมื่อวานนี้
ที่เอานี่
ครับ
เอาบักอัน บักเกณฑ์คือมัน
อืม
ตัวนี้ซื้อไม้ ก็เลยเอาไปล่อง
ได้จักตัวครับ
นี่เราได้มั่น นี่เขาไป
อืมอันนี้นกต่อรักเพิ่น โอ้ ก็ภูมิงามแถวพ่อชัย ไปต่อนกปกติครับอยู่อยู่แถวใดครับนี่
อยู่สระแก้วอยู่อั่นไอ้วัฒนานครอยู่บ้านมันนกเขา
โอ้ ครับ บ้านชื่อบ้านบ้านนกเขาเลยติ
ครับบ้านนกเขา
ทางบ้านหลวงปู่หมุนมันตัวนี้วัฒนานครนี่
ครับ
ได้แปดตัวที่พ่อชัยม่อน
ได้แปด
ป้าโถหมานแฮง
แบ่งกันผู้ละโตโอแบ่งกันผู้ละเครื่อง
ครับ
แล้วว่าลูกเด็ก หลายก็ลูกได้สามสี่โตได้ได้ห้าโต
อืม ครับ
พ่อได้สาม
ไปต่อสาแก้วพี่น้องนี่เพิ่นมาฮอดค่ำๆเมื่อวาน สี่ทุ่มครึ่งเนาะพ่อชัยโทรหาผมเนาะสี่ทุ่มยี่สิบมั้งเมื่อคืน
แม่นบ่
ประมาณนั้นล่ะครับ
เออแม่นที่ดอกเพราะว่ามาฮอด
ครับ
มันค่าถนน
ครับ
เรียนแห้งบ่ได้
ประมาณมันพ่อชัยจอดแวะกินข้าวอยู่เด้อว่าคันจั่งอั่นนั่นซั้นดอก
ถนน ต่อไฟแดงว่าซั่นโอ้ยอยู่จากกันพยักมาแหม
แม่นครับรถติดอยู่แถวนั้น
เออ
แต่ว่าผมออกมาหาแต่เช้าตัวมื้อนี้ก็ได้
ตายว่าซั่นดอกเบิ่งนาฬิกาคือยังสามทุ่มแล้วหนึ่งว่าซั่นมันบ่ทันดอกพอว่าซั่นว่าอั่นมันรถมันแล่นบ่ได้ว่าซั่น
ครับ อืม ครับโอ้มาแต่สระแก้ววันโอ้แต่ว่านกจงเจนเติบนี่ได้เดินทางไปจากสารคามไปต่อพู้น อืมธรรมดาลางตัวบ่เล่นนี่ครับเดินทางไกล ผมถึงเขาเจ้าฝากไก่ตีหลังรถผมนี่เลย
กะใกล้ตี
ฝากไก่ตีไปกรุงเทพ
อ๋อ
<laughs> โอ้ยข้อยบ่รับประกันตายเด้อซั้นดอก
ครับ
<laughs> ปันผู้เพิ่นอยู่บึงคำพ้อยนั่นล่ะผู้เอาเพิ่นเพิ่นเอาพะเนียดนำนั่นล่ะ ครับ
อ๋อนี่นี่เราจะเลยมันเมื่อวานนี่
อืม
เขาว่าท่านไหนแยกตัวมันมาคำ
ครับ โอ้เฉลยสระแก้วเนาะ นกวัฒนานครว่าติ
ครับ
ผมก็สิไปสระแก้วอยู่วันที่ยี่สิบสี่นี่แหละแต่ว่าไปวังน้ำเย็น
อืม
ว่ายังเว้าอยู่คันแม่น คันแม่นบ่แม่นอั่น ไปงานของเทศบาลผมสิเอานกไปต่อนำหมู่นี้ <laughs>
นกไก่ไปบ้านนั่น อีหยังล่ะบ้านซับทอง
อืม ครับ
เขาพาไปต้อนกลุ่มนกอ่างพะนะ
อืมอันนี้มีคารมดีๆบ่พ่อชัยนี่
ก็บ่ได้ฟังครับเพราะว่าฝนตก
อืมมันถือเอาโลดติ
ฝนตกมานกบ้านขันขึ้นมันก็ออกมาจากป่ามันก็ ใส่เลยแม่ห้อยวะ
อืม โอ้หมานๆพี่น้อง ครับ ตัวนี้ตัวพ่อพันธุ์ที่เบิ่งเมื่อวานเนาะ
แต่ว่าเว้าสู่ลูกฟังเมื่อวานนี่
ครับ
อาจารย์เพิ่นสิมาเรียกเอาเดะล่ะลูกว่าซั่นอื้อ บักสาใหญ่ว่าซั่นว่าลูกว่าคำเดียว เพิ่นก็มักสองตัวนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นสิเอาตัวใดบ่ว่าซั่น
ครับ แต่ว่าผมก็เว้าอยู่โอ้บักเหียกคำคูคำกับพ่อพันธุ์นี่แหละเด้อนกสองตัวนี่ว่านะ
อืม
เพราะผมจะได้นกเก๋าไปเล่นสายไฟนะครับ
ครับแม่นขึ้นสายไฟโอ้ยบ่ว่าแล้ว
แม่น มันแทงสายไฟได้ โอ้ลงปลามันขันแหน่ซุโตอยู่ดอกแต่ว่าสายไฟลางตัวบ่ขันเดะ
เนี่ยมีนกสามตัวนี่ล่ะมัน
ครับ
คุ้นอยู่เดี๋ยวนี้
ตัวนี้ตัวพ่อพันธุ์นะครับมันตัดหางแล้วพอมารอบก่อนบ่ทันตัดหางเนาะบ่ใช่เนาะ
ครับ
ครับตัวนั้นตัวไป
ตัดหางตัดหางไปต่อ
ครับสายเกี่ยวเมื่อวานตัวนี้ เหียกคำคู่คำนี่
ตัวนั้นล่ะ
อืม หมายคันว่าอยู่บ้านนี่เหมาทั้งสามหมดเดี๋ยวนี้
<laughs>
<laughs> มันมีหม้องห้อยเด้อยู่เพิ่นมันเลี้ยงได้บ่เกินสี่หรอกครับเพราะว่าพื้นที่มันจำกัด มันขันขึ้นเด้พอใช้เขาสิด่าอืมมันหัวสาวพอใช้ครับอันนี้เฮ็ดเดือยใส่มันต้องหมุนน็อตยาก
ว้าย
อันนี้อันนี้มันแน่นว่าซั่นว่าเทิงสาวเพิ่นมันเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเบาพี่น้อง บูสตอมตัวนี้เออสเปก
ตรง
บูสตอมยี่ห้อนี้ของผมใช้อยู่นี่ก็ยี่ห้อนี้ล่ะพอใช้ครับ
มันก็ซ้ำเก่าเลยอาจารย์เอ้ยตัวสั่นเจ้าในมันความบางเนี่ยซ้ำเก่า
อืม แม่นครับความบางอ่อนคือเก่าเอาคุยนกก่อนพี่น้อง
ตัวผู้หาหาหกร้อยอันนั้นแปดอันหนึ่งอันนี้อันหกร้อยเก้า
ครับ
ในรุ่นน่ะ
หมู่นั้นมันนั่นแปดเมตรเนาะพอใช้เนาะหมู่หกร้อย
สิบเมตรเข้ามาเอาออกก็เหลืออยู่เหลือเอาออกสองก็สิเหลืออยู่หกเจ็ดเมตรตัวตัว
ครับ แม่นเจ็ดเมตรนิดๆโอ้ทางบนคู่เหรอตาบอดบ่โอ้
ว่าบ่กันหมู่ซุ่มอยู่ในกรงเราอาจารย์
โอ้เรื่องเก่านี่เพิ่นนี่เก่ากว่าอยู่ดอกนี่นกพ่อพันธุ์นี่
บ่กรงนกกรงบักตาบอดเนาะ
อืม มองตาบอด
ก็บ่ว่าบักตาบอดไปนั่นแล้ว
ครับ
เพราะว่าอยู่ใน
ครับสิได้เอาบักพ่อพันธุ์เพิ่นล่ะพี่น้องว่าเป็นตาเก๋านะครับไปเล่นสายไฟนกตัวนี้เป็นเอามาจากปุนิบันโคกอน้ำกำลังท่วมอยู่นี่ล่ะ <laughs> บ้านศักดิ์สยามเพชรชมพูในบ้านนักร้องดัง
เพิ่นเขา
มันน่านกเขียน
อืม
สั่งพะเนียดไปนำแล้วก็เอาตุ่มไปส่งเขานำแต่นี้ว่านนี่
อืมครับ
เอามาเอาตุ่มมาให้ผมนำจากสองหลังเลยเด้อว่าซั่น
ครับเอาไปเล่นสมุทรปราการนะครับมาอยู่นำบักริวริวตันกับคนล้นอีกที่พอใช่เดี๋ยวนี้
มันก็
อืม
เริ่มหน้าฝนกำลังสิเปลี่ยนใหม่มันโลนบ่โดนหรอกครับอาจารย์
แม่นครับล้นขนหน่อยล้น
นี่ก็โลนหัวกระเซ้าดินี่
แม่นครับ
นี่โลนออกมานี่หัวกระเซ้าคือกันเพราะว่ามันหนาวลดหน้าฝนมันลดหน้าร้อนออกไปแล้วบัดนี้มันสิเปลี่ยนขนเจงนี่บัดออกมา
ครับ ครับ
ทายบัดนี้เป็นตายทายขนเจงเลยดิ
แม่นครับขนล้นอยู่หันก็ได้ก็
มันฤดูมันเลยดิบัดนี้อาจารย์เริ่มเริ่มหมานแล้วดิเริ่มขันแล้วดิบัดนี้
ครับเพราะว่าจากจากนี้ไปหาออกพรรษาไปนี่แหละนกกำลังเห่าครับเอาพี่น้องเอานกใส่เพนียดจักบาทก่อนครับสิไล่
อันนั้นละ
ขึ้นรถไปสมุทรปราการแล้วมันสิสวยสิได้ไปแวะปราจีนก่อน
มันก็เบา แล้วกันนั่นแบบนี้
อาจจะได้แท่งเมืองอยู่ปราจีนพี่น้ำคันพี่น้อง
อ้างแล้วกัน
เอาจังหวะกันครับ
เฮ้ย
กำลังเอาของเพนียดพี่น้องอืมไล่บักเหียกคำคู่คำแทนเด้อ
แค่อาจารย์เออ
ครับ
ข้าวข้าวข้าวเข้าไปไม่ลูกไปไปไป
มันแต่มันเตือนผมพอใช่
ไปไปไปเร็ว
เอาขอแล้วพี่น้องเอาตัวพอพันธุ์แหละครับตัวเก่าเก่าตัวมูนี่นี่แหละ ใช้ได้
ตัวนี้โดนกูมูอีหลี
โดนกหมู่ใช้ได้หลักร้อย มันแม่นแต่อยู่ตั้งแต่ผมมาบักวังแก้วพู้นติ
ครับ
อืม
ผมบ่ให้ผู้ใดนะ
ครับ
เพราะว่ามันมันมีนกเสียงใหญ่ตัวเดียวนี่ผมต้องไว้ตรงนี้
ครับ เอาให้พ่อชัยอวยพรให้พี่น้องตามธรรมเนียม
ครับ
เอานก
ไปค้ำไปคูนเด้อลูกเด้อไปอุ้มชู้เพิ่นน่ะ หาสมบัติให้เพิ่นเด้อลูกเด้อ จะประชด ให้ค้ำให้คูน
ไปไปอยู่นำบักริวตัน เป็นสี่ตัวเดะบัดมึงสี่ยอดกุมาร
<laughs>
บ่บ่บ่ปาแต่หาตืมคือว่าล่ะมีแต่ซื้อตืมนกมักหลาย
โอ้สิกี้คือกันแล้วอาจารย์ผมมันมันขาดบ่ได้แบบว่าหั่นล่ะ
ครับ ผมไปหาเซียนอยู่บ้านว่าโอ๊ยระวังเมียป๋าเด้อต่อตัวนกว่าซั่นเขาว่า
โอ้ย เหมือนกันซุ่มชลบุรีก็ว่าคือกันว่านี่
<laughs> อืม เสาร์อาทิตย์บ่อยู่เรือนจักเที่ยไปต่อแต่นก
เขาเลยสุดยอดเลยตาเนี่ยว่าซั่นว่า สารคามน่ะมานี่ถ้าใจไม่รักไม่ไม่เห็นมาที่นี่ว่าซั่น
โอ้มันม่วนไกลๆเนาะ
มันจะ
อืม
ห้าร้อยคุณเนาะ
แม่นครับ นกมันเล่นไคตั่วมันเล่นอยู่
ห้าร้อย
แล้ว เหียกคำคู่คำจั่งว่ากัน ออกพรรษา
จังนั่นกันก็ได้ดอกอาจารย์มันบ่เป็นหยังดอกครับผมเรียนไว้นี่ลากันว่าที่นั่นผมก็ต้องไปหาคือกัน
อืม แม่น แม่น มักทั้งสองล่ะพี่น้อง แต่ว่าอยากเอาตัวเก่าก่อน เพราะว่ามันเล่นสายไฟได้
เรียนได้หมดทั้งสองอ่ะล่ะ
อืม ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาเดะนี่ ขนงาม
ได้มันไง
แม่นครับลายใหญ่ดี เพิ่นว่านกลายใหญ่ขันทนแม่นบ่พ่อชัย นี่แล้วแต่โตมันคือเก่าเนาะ
แล้วถ้าโตมัน
ครับ คือไก่ตีแหล้วลางคันลางตัวว่าอั่นขัน
นางน้อยใส่เกินพอ
อืม อิหยังก็ศพสี่ขาตาสี่ขนว่าติ ครับ เอาประมาณนี้ล่ะพี่น้องสิไปสมุทรปราการต่อมันสิสวยครับ เนี่ยนะ
ครับจังว่าไอ้ไอ้ แฟนมาเอาก็เรียกให้แต่หลังงามๆมันล่ะว่าเอาหลัง
แม่นครับ
สั่งกันไว้ว่าให้เอาสอง
นี่ล่ะลูกว่าซั่น
ผมว่าเดี๋ยวคันเขามาเอา ให้เอาสองหลังฝั่งพู้นนะพ่อชัยไม้สักเด้อครับ
เออแม่นน่ะตอนนั้นล่ะเอาให้
เดี๋ยวผมรอเขาโอนเงินมาให้ก่อน
เดี๋ยวสิจ่งไว้ท่า
ครับ อันนี้ไม้สักพี่น้อง หน้าเดียวก็มีครับนั่นหลังนั้น หลังนั้นหน้าเดียว
เป็นหน้าเดียวหลังเดียว
แม่น
เอาว่าล่ะอาจารย์น่ะ ที่ให้ ให้ซื่อๆดิ ให้ให้เป็นของฝาก
ครับผม
เอาแม่บ่เอาแม่อาจารย์
เอาเนี่ยเพนียดมาแล้วใส่นกมื้อแลงนี่แหล้ว
เออ ครับ
ครับ โอ้ทันเจาะพอดีเลย
ว่าผมไปจ่อเอา
โอ้เออ ครับผม โอ้พ่อชัยให้เป็นของฝากพี่น้อง
เฮ็ดไว้ก็เลยนั่น
ขอบคุณครับ
ครับผม มาเอาดู
ไปแต่ว่าว่านเอาตัวนั้นไปแต่ว่าแต่กี้เคยเอาตัวนี้ไปเนาะพ่อชัยเนาะ
ครับเอาแต่
ได้ได้ได้บ่ครับตอนไปนี่
ก็ไปนี่เราก็ได้มาเทละจังซี่แล้วเต็มเทละเต็มกงเต็มหยังว่าจนว่าพากันไปต่อมาอีหยังกันแล้ว
อืม ก็เลย หลักร้อยคือกันพี่น้องเอ้ย
ว่าพ่ออาจารย์ตำรวจอยู่อั่น ไอ้อันหม้อดินแดง
อืม
ตาอันน่าจะใส่นอนนี่ว่าซั่น เอ้ยตาไปบ้านลูกบ้านหลานนี่ เขาเลยเอาให้นกตาไปเลี้ยงเขาเลี้ยงอยู่หันหลายว่าซั่นอ้าวโชคดีเด้อตาเด้อว่าซั่น
<laughs>
ผู้เฒ่าเนาะก็เจ้าก็เจ้าถามเลยเนาะ
แม่นครับ
เอาโชคดีเด้อตานะครับผมว่าซั่นเนาะ อายุดีมีแรงเด้อลูกเอ้ยว่าซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อชัยไปทางพุ่นอีกก็สิเดี๋ยวเบิ่งคันโอกาสพ้อกันเนาะพ่อชัยเนาะ
ครับ
แต่ว่าโอ้ย ลืมเอาซิงกันมาให้พ่อชัยแหมซิงเด็กน้อยเขาเอาให้เด็กน้อยน้ำพองซิงนกกระทาแหม
โอ้สิ่งตั้งอันจัง
แม่น
ซี่เห็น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 เป็นอยู่
ผมว่ามันหั้นมันบ่ได้ใช้ซะนี่ผมลืมเอามามันเขาเอาให้ใหม่ๆเลยเดะบ่ถึงบ่ได้ใช้
ครับโอ้ สิ่ง สิ่งตั้ง
ครับซิงตั้งกระทาผมอยากต่ออยู่ว่ามันม่วน มันขันกระตากๆๆเนาะ
เขาเข้าไปว่านี่เขาแบกไปบ่แม่นน้อยๆหลัง
อืม
บ่ได้ว่ากระท่าดอนมันบ่บ่มีว่าน่ะ
ครับ
บ่มีเลยแต่ว่าเขาพาไปต่อนอกเขานั่นล่ะ
อืม อิหยังนกอิหยังเกาะสองตาดติเขาเอิ้น
เออเอาไว้สองตาดสามตาดเขาพาไปครับ
สองตาดสามตาดประมาณตัวละหมื่นตัวหยังไป
เขาขายไป สุพรรณ
ครับ
สองหมื่นสองหมื่นเจ็ดว่าซั่น
อืมเออพ่อชัยอั่นอาจารย์วัด วัดบ้านหนองนาบ้านหนองนาสางถามข่าวเพิ่นสำบายดีบ่พะนะ ผมไปหาเลาดู๋อยู่ไปหาเทื่อหนึ่งบ่แม่นดู๋ดอกไปเทื่อหนึ่ง
เออ ครับ ก็อยู่ดีมีแรงจังซี่ล่ะว่าซั่นบอกเพิ่นโลด
ครับ ครับเดี๋ยวสิส่งคลิปให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ
อาจารย์เพิ่นคนชัยภูมิเนาะพ่อชัยเนาะ
ขอบคุณชัยภูมิ
พ่อเพิ่นไปอยู่หั้นก็เลยอยู่หั้นเฮ็ดตุ้มงามตั่ว
ก็เพิ่น
อืม
หัดเฮ็ดตัวเพิ่น
ครับ
เฮ็ดสารไปจั่งใดน้อที่แรกขึ้นจั่งใดน้อว่าซั่น
ครับผมเอารูปพ่อชัยลงเฟซนั่นล่ะมีแต่คนถามแม่นพ่อชัยโรงบาลบ่ผู้ใดก็ถามหมดเดะแม่นว่าซั้น ครับจังหวัดเป็นตำรวจตำรวจอยู่โกสุมก็สิมาหาอยู่เพิ่นว่าหมานพะเนียด ครับ เอ้าไปกรุงเทพก่อนพี่น้อง หกโมงครึ่งแล้ว
ครับผม
ไปกินข้าวงายอยู่บ้านแม่เฒ่า ครับอยู่อำเภอพล
<chuckles>
ครับเดินทางแล้วพี่น้องอันนี้เจ้านำขบวนนะครับอยู่ในพะเนียดพี่ นกที่แบ่งจากพ่อชัยบ่หันครับบ่ทันตั้งชื่อ เพชรสารคามเอ้าตั้งชื่อแล้วเจ้าเพชรสารคาม ครับเดินทางก่อนพี่น้องครับจังว่ากันครับขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้พ้อกันอยู่ อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนพี่น้องช่วงบ่ายนะครับ สวัสดีครับ